สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะพี่น้องมื้อนี้คืออยากกินตำบักหุ่งเผ็ดๆเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีแบบผักลวกผักสดมา แต่ว่ามื้อนี้เราจะเอามากินกับไส้กรอกไก่ของรีเฉินนะคะพี่น้องมีสี่รสชาตินะคะ นี่พอดีมันแซ่บมวยสั่งมากินละเทือนึงก็เลยอยากกินอีกเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะอันนี้เป็นแบบว่ารสหมาล่านะคะ นี่อุ้ยหอมหมาล่าเลย หอมมากไส้กรอกไก่รีเฉินรสข้าวโพดจ้าถาดกันจนแบบสวดเลย หอมข้าวโพดรสเผ็ดค่ะพี่น้องนี่รสเผ็ดจะสีแดงๆด้วยค่ะ เป็นไส้กรอกที่แบบว่าเฮาบ่ต้องเอาไปทอดเอาไปต้มบ่ต้องเอาไปเฮ็ดสุกเลยค่ะพี่น้องไม่ต้องผ่านความร้อนคือทานได้เลยคือสะดวกมากมื้อนั้นมวยซื้อมากินแล้วแบบแซ่บๆก็เลยแบบเออเอามาแนะนำให้พี่น้องเราชิมนำกันไส้กรอกไก่รีเฉินรสทรงเครื่องด้วยค่ะเต็มเลย ป๊าดสิกินเบิดบ่นี่มีอีกอันนึงค่ะพี่น้องที่ขาดบ่ได้ รีเฉินปูอัดด้วยค่ะพี่น้องมวยจะบอกเลยว่าปูอัดของรีเฉินหอมนัวหอมมากๆอันนี้มวยติดใจมากเลยด้วยค่ะพี่น้องอร่อยมากไม่ต้องทำให้สุกไม่ต้องเวฟไม่ต้องอะไรเลยทานได้เลยนะคะ อืม อืม อร่อยมาก หอมนัวเอาไปทอดก็ได้แต่ว่าของรีเฉินนี่เพิ่นจะแบบว่ากินได้เลยอะทั้งไส้กรอกแล้วก็ปูอัด อืม อืม ฉีกออกง่ายๆเลยค่ะทั้งข้าง ดึงออกแบบนี้แล้วก็ปอกออกแบบนี้เลยจ้า นี่อู้อู้ นี่ค่ะพี่น้อง เอาคลุกกับน้ำส้มตำ อืม หอมข้าวโพด อร่อยเวลายำแล้วคือจังเฮามีแบบได้กินเนื้อข้าวโพดไปนำนี่พี่น้อง อืม ขั้นจอง อืม กินก็ตำบักหุ่งก็แซ่บด้วยค่ะ อร่อยมาก อืม สะดวกแห้ง อืมพี่น้องจีกง่าย เดือกดื่นเที่ยงขึ้น ขี่ขานดังไฟขี่ขานจุดไฟ สีกินได้เลยค่ะ ที่เด็ดของเพิ่น หมายว่ามันคือไส้กรอกในเซเว่นที่แบบหมวยเคยไปกินอยู่ฮ่องกง อร่อยมาก แซ่บ เด็กหน่อยสิมักหลายเลยค่ะแบบนี้ อืม หอม นัว เป็นไส้กรอกที่แบบว่าหอมนัว อร่อย อืม เด็กน้อยมากๆเลยเนี่ยติดใจเลยค่ะ อย่าว่าแต่เด็กน้อยผู้ใหญ่ก็ยังติดใจเนาะค่ะพี่น้องอร่อยจริง มันหอม เฮ็ดเป็นเส้นๆแบบนี้ สีกแบบนี้เลยนะคะ หยุมใส่กับตำบักหุ่งพี่น้อง ส้มตำกับนัวๆ อืม ตัวนี้รสมาล่า หอมได้กลิ่นของมาล่าเลย ต่อเนื่องเลยค่ะพี่น้องโอ้ กินเพิ่นแห้งค่ะพี่น้อง กิน <laughs> เพิ่นหลายจนลืมกินหอยปัง อืมตัวนี้ออกนัวๆหอมกลิ่นทรงเครื่องเบาๆ อืม ผักกูด มื้อนี้มาเล่นบ้านน้องชายด้วยค่ะ ไฟก็สิ <laughs> แปลกๆนิดนึงด้วยค่ะพี่น้องกับโลเคชั่นเนาะจ้ะ อืม อืม จุ่มกับน้ำส้มตำ แซ่บจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะขออนุญาตขอตัวไปกินโตกับน้องเด้อค่ะพอดีมาเล่นบ้านน้องจะไปนั่งคุยกันเม้าท์มอยหอยสังเรื่องงานแน่ธุระอิหยังสัพเพเหระแน่เนาะค่ะคือเก่าเนาะค่ะหมวยกะได้เมนูส้มตำแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องยามดึกๆเนาะค่ะหิวดึกแล้วก็ได้ที่เด็ดมาฝากพี่น้องพร้อมลีเฉินไส้กรอกไก่เนาะค่ะพี่น้องมีสี่รสชาติแต่ละรสชาติเดี๋ยวหมวยลงไว้ให้ในใต้คอมเมนต์เบิ่งเด้อค่ะแล้วก็ที่เด็ดเลยปูอัดถ้าผู้ใดบ่เคยกินต้องลองเด้อค่ะอร่อยมากสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า